สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยผมนักพัฒกับโนกะ ยูทูป วันนี้ผมมีข่าวมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องเงินเยียวยาโรคโควิด-19 สำหรับผู้พิการเท่านั้นนะครับ ตามประกาศของคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 นะครับ ได้ประกาศไว้ว่าผู้พิการที่ติดเชื้อตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ท่านสามารถได้รับเงินช่วยเหลือ เกี่ยวกับโรคโควิด-19 นี้เป็นเงินจำนวน 3,000 บาท หลังจากที่ท่านทราบรู้ว่าท่านเป็นโรคโควิด-19 ต้องยื่นภายใน 60 วันนะครับ โดยการยื่นนั้นยื่นออนไลน์นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ท่านต้องใช้อะไรในการยื่นในครั้งนี้นะครับ 1. ภาพถ่ายบัตรคนพิการ 2. ใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าท่านเป็นโรคโควิด-19 3. หนังสือมอบอำนาจในกรณีที่ผู้พิการไม่สามารถกระทำการเองได้ 4. สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารนะครับ ของผู้พิการหรือของผู้ดูแลคนพิการ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด 4 อย่างนี้ท่านถ่ายรูปให้เรียบร้อย แล้วท่านก็ยื่นออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์นะครับ covid.dept.go.th/register/ นะครับ ยื่นออนไลน์เลยนะครับ ตัวนี้ท่านต้องยื่นภายใน 60 วันหลังจากที่ท่านรู้ว่าท่านเป็นโรคโควิด-19 นะครับ วันนี้ผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ